สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการ แก้ไขรูปตาสำหรับคนที่ตาลึก คือเบ้าตาลึกเหมือนนัทมีเลียที่บอกไปคราวที่แล้วอะค่ะสำหรับคนที่มีตาลึกนะคะ จะมีเงาดำๆรอบดวงตาตรงนี้รอบดวงตาเยอะเหมือนสาวแขกอะค่ะ สาวในตาแขกนะคะ วิธีการของเขาก็คือใช้อายแชโดว์สีครีม สีเบจ นะคะ แล้วก็ใช้กับพู่กันตัวนี้หัวแบนๆเล็กๆ ทาให้ ทั่วเปลือกตาค่ะ ข้างบนโหนกคิ้วด้วยนะคะ ทาให้ทั่ว หลังจากนั้นนะคะ เขาให้ใช้ อายไลเนอร์ ดินสออายไลเนอร์ เขียนขอบตาล่างจนถึงหัวตาเลยค่ะ เขียนขอบตาด้านในด้วยนะคะ ที่เขาเรียกว่า inner แล้วก็เขียนข้างบน เขียนให้ชิดขอบตาด้านในมากที่สุดค่ะ เพื่อให้ตาคมชัด แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันถึงด้านล่างนะคะ แล้วก็เขียนอีกข้างหนึ่ง เขียนให้ชิดขอบตาให้มากที่สุดค่ะ แต่ระวังทิ่มลูกตานะคะ ต้องหาดินสอที่เขียนลื่นๆนิ่มๆหน่อย จะได้ไม่ระคายเคืองตา เขียนให้ชิดขอบตามากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขทีหลังนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปลี่ยนแปลงเป็นหัวเล็กๆอย่างนี้ เดี๋ยวจะใช้คัตเติ้ลบัดเช็ดตรงนี้สักหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ทาแล้วมันเลอะ นะคะ ออกแล้ว อ่ะ ออกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็น หัวแบนๆเล็กๆ ทากับ สีเทาค่ะ หรือไม่ ถ้าไม่มีก็เอาสีเข้มๆนะคะ ที่ไม่ใช่สีดำอะค่ะ เกลี่ย ข้างบนขอบตาด้านบน เพื่อให้สีมันตัดกัน ทำให้สีฟุ้งๆ แล้วก็เบนเกลี่ยขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย สูงๆนะคะ ทำแค่เป็นเงาๆก็พอค่ะ เกลี่ยขึ้นสูงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เบน ให้สีมันตัดกันแล้วก็ไล่กัน พอเสร็จแล้วไม่ยากค่ะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาปกติ ทีนี้มีเคล็ดลับสำหรับ วิธีการ ใช้มัสคาร่าให้งอนงามโดยที่ไม่ต้องดัดขนตา ใครที่ยังไม่รู้วิธีนะคะ เขาใช้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ใช้เบสลงก่อนเพื่อให้ขนตาบำรุงขนตาแล้วก็ให้ขนตาดกหนา แต่ไอ้ตัวนี้ดีนะคะ คือมันจะทำบำรุงขนตาด้วยแล้วก็ทำให้ขนตาแข็งแรงดกหนา เพราะว่าตั้งแต่ใช้มารู้สึกว่าขนตาเราไม่ค่อยร่วง แล้วก็มันเหมือนกับบำรุงเป็นตัวทำให้ขนตาเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าใช้ครั้งนี้ก็คงต้องทิ้งแล้ว เพราะรู้สึกว่าใช้มามากกว่า3เดือนแล้ว นะคะ วิธีการก็คืออย่างนี้ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ทำตามนะคะ คือจับมัสคาร่าให้ตรงๆอย่างเงี้ย แล้วก็ก้มมองข้างล่าง เอากระจกมองข้างล่าง แล้วก็ปัดขึ้น มันจะงอนขึ้นโดยที่เราไม่ต้อง ใช้ที่ดัดขนตานะคะ ใครที่ขนตายาวอยู่แล้วก็เอากระดาษมาวางไว้ข้างบนก็ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูดีกว่า ไหนๆก็พูดแล้ว เนี่ยค่ะ เอากระดาษวางไว้ข้างบนอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ขนตายาวๆนะ แต่ของเรามันไม่ยาว <laughs> มันก็ไม่ต้องก็ได้ มองต่ำแล้วก็ปัดขึ้น ปัดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ พอรอสักพักหนึ่งให้มัสคาร่ามันแห้งใช่ไหมคะ แล้วก็ เลอะ เอาคอตตอนบัดเกลี่ยออกก่อน พอ รอให้มัสคาร่าแห้งสักพักหนึ่ง แล้วก็ตั้งแท่งมัสคาร่าไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ยก มันเป็นการยกขนตาขึ้นไงคะ ขนตาเราก็จะได้ดกหนาและดำโดยที่ งอนโดยที่ไม่ต้องใช้ที่ดัด เพราะว่าที่ดัดขนตาบาง อย่างบางตัวใช้นานอะยางมันเสียใช่ไหมมันก็ทำให้ขนตาเราขาดหลุดร่วงได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่ต้องพึ่ง ที่ดัดขนตาเลยมันก็ดีกว่า ไม่ต้องไปทำร้ายขนตาของเรานะคะ มีอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ อยากจะบำรุงขนตาโดยที่ไม่ต้องใช้ primer ไม่ต้องใช้ base สำหรับขนตาค่ะ ก็คือก่อนนอนอ่ะเขาบอกว่าให้เอา baby oil นะคะ หยดใส่นิ้วมือ หยดใส่นิ้วมือแล้วก็ ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ กด คือบำรุงอ่ะ เหมือนนวดขนตาไปในตัวค่ะ ทุกคืนทุกคืนอ่ะทำอย่างเงี้ยขนตาเราจะสวยดกดำ เมื่อก่อนก็ทำนะ แต่เดี๋ยวนี้ขี้เกียจแล้วก็เลยซื้อ eye primer สำหรับขนตามาโดยเฉพาะ เนี่ยค่ะยกขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหม ใช้รุ่นนี้เราไม่ต้องพึ่งขนตาปลอมเลย มันเยอะขึ้นจริงๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เคล็ดลับก็มีอยู่แค่นี้เห็นไหม ดกขึ้นหนาขึ้น เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ เรื่องของคนตาลึกก็จบแล้วง่ายๆนะคะ แล้วก็เคล็ดลับในการใช้มัสคาร่าดัด ไม่ต้องดัด ไม่ต้องหาที่ดัดมาดัดคือวิธีการ ปัดขนตาให้งอนโดยที่ไม่ต้องพึ่งที่ดัดขนตา <laughs> งอนแล้วก็หนาด้วยเห็นไหมคะ ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เอาไปทำตามกัน มีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรก็ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะตอบให้ค่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้ค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะสำหรับวิดีโอหน้า ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ระหว่างวันน่ะ ทำไมติดขนตาปลอมแล้วมันเผยอออกมา เดี๋ยววิดีโอหน้าจะมาทำให้ดูว่า ทั้งๆที่เราใช้ อายลาสอะกาวติดขนตาอย่างดีไม่ใช่20-30 บาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมซื้ออย่างแพงมาทำไมขนตาระหว่างวันมันจะต้องหลุดใช่ไหม ขนตาปลอมอ่ะมันเผยอออกมา มันเสียบุคลิกนะ เดี๋ยววิดีโอหน้ามีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ติดตามได้ค่ะ วันนี้แค่นี้ค่ะ ขอให้สนุกกับการแต่งหน้านะคะ บ๊ายบาย